คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับอย่าลืมเลยนะครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับในส่วนของแต้มรวมสำหรับคนชอบแต้มรวม โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ครับสถิติ 22 งวดเข้าต่อเนื่องเป็น 23 งวดครับขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ แต่ล่าสุดเข้านะครับไม่ได้หลุด นะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันเลยนะครับว่าคำนวณยังไงนะครับ
16 กุมภาพันธ์ครับเรา16 กุมภาพันธ์ 64 เราใช้ในส่วนของหลักแสนคูณ2ครับ4 2 8 8บวก3ครับ8 9 10 11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก4คงที่เป็น9 9บวก7เป็น16 4 6 6บวก4คงที่เป็น10 4 0 0บวก2ได้2ได้แต้ม2ตัวบน1 4 5 9 6 2 9 1 4 5 9 6 0 2นะครับ1มีนาคมครับออก5 3 8 2ตัวบนออก3 8 3กับ8บวกกันเป็น11ได้แต้ม1ครับ ต่อมาครับต่อมา1มีนาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้9 2 3 0 7 4 8 9 2 3 0 7 4 8ครับเราดู9 2 3 7 4 8 0 9 2 3 7 4 8 0นะครับ16มีนาคม64ออก2 2 2บวก2เป็น4ให้แต้ม4 16มีนาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้9 2 3 7 4 8 0 9 2 3 7 4 8 0ครับเรามาดู9 2 3 7 4 8 0นะครับเราดูนะ9 2 3 7 4 8 0นะครับ1เมษายนครับออก70
7กับ0ได้แต้ม7นะเมื่อสักครู่มีแต้ม7นะครับ1เมษายน64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้1459602 1459602ครับลำดับ1459602 16เมษายนครับออก87 8กับ7บวกกันเป็น16 16ก็ได้แต้ม6ครับ8กับ7 8กับ7บวกกัน15ไปเรื่อยเลยเนี่ย15ได้แต้ม5ครับ16เมษายน64 16เมษายน64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้5893046 5893046ครับเรามาดู5893046นะครับ12พฤษภาคมครับออก72 7กับ2 7 8เป็น9ได้แต้ม9ครับ2พฤษภาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3671824 3671824ครับเราดู3671824 367182 3671824 3671824 16พฤษภาคมครับ2ตัวบนออก79 7กับ9บวกกันเป็น16ครับเมื่อสักครู่มีแต้ม6นะ16พฤษภาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้5893046 5893046 5893046ครับ1มิถุนายนครับออก72 7กับ2 7 8เป็น9ได้แต้ม9ครับ1มิถุนายน64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้7015268 7015268 7015268ครับ16มิถุนายนครับออก61 6บวก1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7ครับ16มิถุนายน64 16มิถุนายน64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้5893046 5893046ครับลองดู5893046ครับ1กรกฎาคมครับ2ตัวบนออกอะไรออก17 1กับ7บวกกันได้แต้ม8นะมันสุกมีแต้ม8นะครับ1กรกฎาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้701 528 5286 5268 701 5268 701 5268นะครับ1กรกฎาคมครับออก725 2ตัวบนออก25 2กับ5บวกกันเป็น7นี่แต้ม7 16กรกฎาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3671824 3671824 1สิงหาคมครับออก261 2ตัวบนออก61 6บวก1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7 1สิงหาคม64 1สิงหาคม64คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้1459602 1459602ครับเรามาดู1459602นะเรามาดูนะ 1459602 นะครับ 16 สิงหาคม 64 ออก 50 5 กับ 0 ได้แต้ม 5 นะ เมื่อสักครู่มีแต้ม 5 นะ 16 สิงหาคม 64 นะครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 3671824 3671824 1 กันยายน 64 ออก 2 ตัวบนออก 75 7 กับ 5 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 1 กันยายน 64 ครับ เรามาดูนะ 1 คูณ 2 ได้ 2 2 บวก 3 เป็น 5 5 บวก 3 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 9 บวก 3 คงที่เป็น 14 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 3 บวก 7 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 ได้ 5893046 5893046 1 กันยายน 64 ครับ ออก 070 935 2 9 90 3 กับ 5 บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ ลองดู 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ได้ 3671824 นะครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 578 171 2 ตัว 83 7 กับ 1 บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม 8 ครับ 1 ตุลาคม 64 5 คูณ 2 เป็น 10 10 บวก 3 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 ได้ 3671824 นะครับ ที่ว่ามันหลุด 1 งวด หลุดงวดนี้แหละนะที่มันหลุด 1 งวด 1 16 ตุลาคม 64 ครับ 368 372 2 ตัว 38 นะครับ ต่อมาเรามาดู 3 คูณ 2 เป็น 6 6 บวก 3 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 3 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 2 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 9237480 92 9237480 1 พฤศจิกายนครับ ออก 045 037 2 ตัว 95 3 กับ 7 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 1 พฤศจิกายน 64 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 ใส่ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 4 คงที่ 1 เอาใหม่นะครับ 0 บวก 2 0 คูณ 2 ได้ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 3 เป็น 6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก4เป็น12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4โอเคได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4นะครับ16พฤศจิกายนครับออก0 3 2 7 6 1 2ตัวล่าง57นะครับ16พฤศจิกายน64ออก61 6บวก1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7ต่อมาครับต่อมา16พฤศจิกายน64นะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็นนะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7เป็น8ใส่8 8บวก4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4ได้เลขชุดเดิมครับได้แต้ม2ตัวละได้แต้ม2ตัวบนครับ3 6 7 1 8 2 4 4คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4เรามาดูนะครับ3 6 7 1 8 2 4ใช่ป่ะแล้ว16ธันวาคม64ออก6 3 9 2 3 5 2ตัวละ8 3 3บวก5เป็น8ได้แต้ม8นี่แต้ม2ตัวบน เข้าต่อเนื่องกันยาวๆนะครับ ต่อมา16ธันวาคม64 6 3 9 2 3 5 2ตัวละ8 3 6คูณ2 6 2 12ปั๊บนะครับ12 12บวก3เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6ใส่6ได้แต้ม2ตัวบนเนาะครับ5 8 9 3 0 4 6 5 8 9 3 0 4 6ครับ3 0 4 30ธันวาคม64นะครับ8คูณ2เท่ากับ16 16ก็คือ6นะครับนำ6 6มาบวก6มาบวก3เป็น9ครับใส่9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก2คงที่เป็น4 4บวก สักครู่นะครับ 4บวก4คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0นะครับได้9237480ครับ17มกราคม65ครับออก880 156 2ตัวล่างออก92นะครับ2ตัวบน9กับ5บวกกันเป็น14ได้แต้ม4ครับนี่แต้ม4เข้ามานะครับ ต่อมาครับ17มกราคม65ครับ8คูณ2เท่ากับ16 16บวก3ครับ สักครู่ครับ16 16บวก3 16บวก3เป็น19ครับใส่9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก7คงที่เป็น แล้วกันนะครับ7บวก7เป็น14 4บวก4คงที่เป็น8ครับ8บวก2คงที่เป็น10ใส่0ครับ ได้9237480ครับ1กุมภาพันธ์65ครับออก944 308 2ตัวละออก30ครับ เลข0กับเลข8ได้แต้ม8ครับแต้ม8 1กุมภาพันธ์65ครับ944 308 2ตัวละออก30ครับ หลักแสนคูณ2 9 2 18 18บวก3ครับ18 19 20 21 21ใส่1ครับนำข้าวหลามมาวางได้1 1บวก3เป็น4ครับ4บวก1คงที่เป็น5ครับ5บวก4คงที่เป็น9 9บวก7คงที่ครับ9บวก7เป็น16ครับใส่6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ที่ได้2ได้แต้ม1459602ครับ แต้ม2แต้ม2ตัว นะครับ แต้ม2ตัวบนนะครับสูตรที่2นะครับโดยสูตรนี้เข้าแต่16กุมภาพันธ์64สถิติ23งวดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนด้วยนะครับทำบุญแค่เพียงปลายนิ้วแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนครับ อย่าลืมกดติดตามนะมีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ